เนี่ยน้องภู
ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ตลาดหัวหินนะคะ แต่อันนี้คือเขาเรียกว่า
กินข้าวกัน
ที่นี่เขาเรียกว่า
ที่นี่คือว่าฉัตรศิลาเป็น
ฉัตรศิลาเป็น
แกลเลอรี่
แบบใหม่ที่เขาแบบจะโชว์ของที่แบบว่าเกี่ยวกับ
อันนี้เมนูใหม่
หัวหิน
ดาวเขาเรียกอะไร
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องหอยค่ะ
ห้องหอยแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทานร่วมรับประทานอาหารกันนะเป็นกินข้าวกับกินปลาแต่ว่าเป็นปลาดาว
ข้าวกับปลา
ปลาดาวปลาดาวนึ่งปะเนี่ย โอ้โห
กับข้าวกับปลา
มันก็คอหักตะกี้แหละ
ถ่ายรูปยังคะ
กับข้าวกับปลา
ถ่ายไปหลายหลายรูปค่ะ
ถ่ายแล้วก็ย้ายค่ะ
นี่ของจริงปะ
นี่เป็น ตลาดอยู่ข้างล่าง ก็ทำชั้นเป็นรอยขึ้นมา นี่เป็นห้องนอนเฮ้ยนึกถึงอะไรอ่ะ นึกถึงละครแบบไอ้นั่นอ่ะ มันเก่ามากอ่ะ